ความรักช่วยได้ทุกสิ่งอ่าจริงหรือ <laughs> ตอนแรกก็คิดแบบชาวโลกเหมือนกันนะ ว่า อืม ความรักมันก็จะมีแค่ รักแบบหนุ่มสาว รักแบบผู้หญิงกับผู้ชายรักกัน แต่มันก็จะมีความรักแบบพ่อแม่รักลูกอ่าลูกรักพ่อแม่อีกเหมือนกันอ่าเพื่อนรักรักเพื่อนก็เป็นความรักถูกปะแต่ความรักมันเป็นความรักที่เขาให้ความหมายอันเดียวเลย แปลได้เลยว่า ความเป็นหนึ่งเดียวกัน เออ งง งงค่ะ <laughs> เป็นหนึ่งเดียวกัน หมายความว่าทุกคนบนโลกเลย ที่เราจะต้องรัก นี่ ต้องรักเลยนะ แล้วเราจะต้องรักได้เหรอ เออ มันก็มีทั้งคนน่าเกลียด ไม่น่ารัก ไม่น่ารักหรือเปล่า มาให้รักอีกอะแล้วจะรักยังไงอะนั่นดีเนาะ ความรักจริงๆแล้วเนี่ย มันมีอยู่ทั้งหมด สี่ระดับ ระดับแรกก็คือรักคนที่เหมือนลุงขี้เมาเนี่ย เออ น่าสงสารน่ะ ใช่ไหม เออ มันกลายเป็นแบบ เออ เห็นอกเห็นใจ เหตุการณ์พันแปรแบมือขอทาน อุขอทาน เราก็สงสาร เอาหยอดสตังค์ให้ เราก็อยากจะมอบความรักให้ด้วยการแบ่งปันออกไป โดยเห็นว่าเขาด้อยกว่าเรา และความรักอันเนี้ยง่ายมาก แค่เห็นปุ๊บก็รู้สึกเลยว่า เอออ่ะช่วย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  มันเป็นความรักแบบนี้ หรือว่าอ่าที่ไหนเกิดอุทกภัย หรือว่าเกิดเหตุภัยร้าย เออ เห็นใจเขาเนาะ อยากร่วมทำบุญเนาะ มันจะง่ายที่สุด มันเป็นระดับที่ง่ายที่สุด และระดับที่สองก็คือระดับเดียวกัน หมายถึงอาจจะเป็นเพื่อนกัน หรือว่าอ่ะเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนอ่ะห่างมาหน่อยนึง เราจะได้เออมองเห็นชัดว่าเราอะรักเขาจริงๆได้ไหม เห็นเขาได้ดีได้จริงๆไหม เฮ้ย ทำไมวะ มันจะต้องมีความคิดจึ๊กออกมาอย่างเงี้ยนะ เฮ้ย ทำไมวะ เราก็เหมือนกันน่ะ ทำไมเขาดีกว่าล่ะ ทำไมชีวิตเขาดีดีน่ะ เห็นไหม กลายเป็นว่าเรารักเขาได้ปะ มันแทรกอารมณ์อิจฉามานิดๆแหละ มันก็เลยกลายเป็นแบบ ยากนิดนึง <laughs> ระดับที่สาม ความรักที่แบบคนที่เหนือกว่าเรา อ่า อย่างเช่น รักเจ้านาย เออ เออ แล้วถ้าเจ้านายขี้บ่นเนี่ยจะรักได้ไหมวะ สมมติเราทำงานในออฟฟิศ แล้วเจอเจ้านายขี้บ่นขี้บ่น มันก็อยากจะรักนะ แต่โหบ่นเก่งจังวะ แอบรักไม่ได้อีกแล้ว ยากอีกแล้ว ก็อาจจะได้ทุกๆข้อนี่แหละนะ แต่ว่ามันทำไมต้องพยายามเนี่ยวะรักเนี่ย <laughs> ความรักจริงๆอ่ะ มันไม่ต้องพยายามมากหรอก เออ ระดับสุดท้ายนี่หูยากสุดเลย รักคนที่เราเกลียดอ่ะ เกลียดอยู่วะ จะรักยังไงเนี่ย เห็นหน้าปุ๊บก็ <laughs> เกลียดแล้วอ่ะเนี่ย คือความรักทั้งสี่ระดับ ที่มนุษย์อะ ชอบเรื่องยากใช่ไหมเป็นปกติมนุษย์เนี่ย เรื่องง่ายๆ ทำได้อยู่แล้ว แล้วเรื่องยากๆล่ะอีท้าทายไหมท้าทายไหม แล้วเราจะคิดยังไงให้รักได้ทั้งหมดโดยที่ความรักมันจะแปลว่าเป็นหนึ่งเดียวกันได้อะหืมหืมหืม เป็นหนึ่งเดียวกันคืออะไรอะคือรักคนทั้งโลกแบบว่าเป็นพี่เป็นน้องเป็นเหมือนพ่อแม่รักลูกได้ทุกคนเลยอะอย่างเงี้ยทำได้ไหมอะ เพราะมันเป็นความรักที่บริสุทธิ์จริงๆอะ มีพ่อแม่คนไหนไหมที่แบบว่าเฮ้ยเอาข้าวให้ลูกกินทุกวันน่ะป้อนข้าวลูกทุกวันน่ะเออทำไมเราไม่ตั้งคำถามบ้างว่าว่าเราทำไมจะต้องป้อนลูกทุกวันด้วยตอนที่เขายังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ทำไมจะต้องป้อนมันด้วยวะไอ้เด็กคนนี้ ไม่มีไม่มีใครมาถามถูกป่ะ แล้วถ้าเกิดวันไหน ไม่ป้อนจะเป็นยังไงวะก็ไม่มีใครถามเพราะว่ายังไงก็อยากป้อนอยู่แล้ว มันคือความรักที่มันออกมาจากหัวใจจริงๆอะแล้วเราจะรักคนทั้งโลกในลักษณะแบบนี้ได้ไหมอะเราไม่ต้องพูดถึงสถานะการเป็นเลยนะว่าจะเป็นอะไรกันอะเพราะว่ามันคือมนุษย์เหมือนกันอะเอาจริงๆคนที่เป็นลูกเราอะ ถ้าเรารู้กลไกจิตวิญญาณหรือว่า ข้างในของเราอะว่ามันเป็นยังไงบ้างอะมันประกอบด้วยจิตหลายๆจิตอยู่แล้วใช่ปะล่ะจิตหนึ่งที่เป็นจิตใต้สำนึกหรือที่เขาเรียกว่าจิตวิญญาณน่ะเกิดมาพร้อมเราก็จริงแต่เขาเกิดมาแล้วกี่ภพกี่ชาติเขามีความจำฝังลึกเอาไว้อยู่ในนั้นอยู่แล้วอะ อันเดิมตั้งแต่ชาติไหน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 มันก็เกาะอยู่ในจิตใต้สำนึกอยู่แล้วอะ และเราที่เป็นจิตสำนึกเกิดทีหลังเขาอีกนะเออลองนึกถึงเด็กสิอ่าเขาอาจจะ อ่าเป็นใครใหญ่โตมาเมื่อชาติที่แล้วก็ได้ใช่ไหม ถ้าเขาเป็นผู้ชายอ่ะนี่ชัดเลย เราเป็นแม่สามารถไหว้ลูกได้ด้วยตอนที่ลูกไปบวชนั่นแปลว่าอะไร เขาอาจจะแสดงว่าจิตวิญญาณข้างในของเขาน่ะเป็นอะไรสักอย่างที่ยิ่งใหญ่ที่เกิดมาเพื่อให้เราเป็นแม่เขาก็จริง ก็ได้กราบไหว้เขาได้ด้วยความสมัครใจด้วยเออไม่ต้องมาคิดถึงว่า สถานะเขาคือลูกด้วยเพราะเขาเป็นพระ แบบนี้ เราคิดถึงรวมๆนะอย่าเพิ่งแบ่งแยกนะมันคือหนึ่งเดียวกันเราคิดแค่จิตวิญญาณกับจิตสำนึกจิตสำนึกก็คืออายตนะทั้งห้าทั้งหกของเราเนี่ยที่เราเกิดมาแล้วก็ใช้อะเนี่ยหูตาจมูกลิ้นกายใจ ทั้งหมดเนี่ยที่เราใช้อะ มันเพิ่งเกิดทางจิตวิญญาณข้างในอะมันเป็นหนึ่งเดียวกันกับจิตวิญญาณเดิมแรกๆเลยอะจิตวิญญาณที่มาเกิดเป็นร่างเราอันเนี้ยสมมุติเราแบเบาะอยู่อะ เขาก็จะ ไปไปมามาเราจะเข้าใจแล้วก็มันจะจำได้อย่างนี้มาเลยอะแต่สิ่งที่เราตัดสินใจที่จะเชื่อและเออใช่กับคำคำนั้นเราพิจารณาแล้วประจักษ์แล้วว่าเออมันจริงว่ะมันก็จริงนะ มันเห็นด้วยถ้าอันไหนมันเห็นด้วยมันคือความจริงของเรา พอมันเป็นความจริงของเราปุ๊บมันก็จะเป็นความจริงของโลกเหมือนกันโลกของเราด้วยเพราะว่าโลกทั้งโลกเนี่ยมันจะไม่มีได้เลยถ้าไม่มีเรา ผู้ให้ความหมายของโลก และเมื่อสองดวงมันอยู่ข้างในนี้แหละ มันก็เหมือนแบ่งแยก ไม่รวมเป็นหนึ่ง ทำไมแบ่งแยก เพราะเราเข้าใจว่ามันมีสองอัน ใหม่ๆที่เริ่มต้นในการที่จิตสองดวงของเราเนี่ย มันยังไม่สามัคคีกันน่ะ เราก็รู้สึกแบ่งแยกอยู่แล้ว เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีจิตอีกดวงหนึ่งที่มันอยู่ข้างในเราอะ เราก็จะใช้ชีวิตไปตามปกติของเรา มองเห็นอะไรฉันก็ตัดสินอันนู้นอันนี้โอ้ย เราก็ตัดสินว่า เออ อย่างนี้มันดีเนาะ เออ อย่างนี้มันไม่ดีเนาะ เราก็อดไม่ได้ที่เราจะตัดสิน แล้วพอเราทำมันบ่อยเข้า บ่อยเข้า บ่อยเข้า มันก็กลายเป็นความคุ้นชินเคยชินไป แล้วมันก็กลายเป็นเราต้องทำอย่างนั้นอยู่ตลอด แล้ววันหนึ่งเรามารู้ว่า <laughs> ข้างในมีอีกว่ะ แล้วเราอ่ะขังเขาไว้ด้วย เราอ่ะไม่สนใจเขาด้วย ชีวิตมันถึงเป็นไปตามที่ตาเราเห็นหูเราได้ยิน จมูกได้กลิ่น ลิ้นรับรส หัวใจสัมผัสได้ ผิวกายสัมผัสได้ว่ามันร้อนหรือมันเย็น เราก็ตัดสินไปตามที่เรามองเห็นนั้นเลย ตามอายตนะของฉันเลย วันหนึ่งที่เราได้เรียนรู้ว่าข้างในเนี่ย เขาไม่มีสิ่งที่เปรียบเทียบอันนั้นเลย ไม่มีความสูง ความต่ำ ไม่มีรักระดับคนที่ด้อยกว่าเราหรือสูงกว่าเราไม่มีเลย มีอันเดียวเลยคือรักก็แปลว่ารักจบ หรือไม่มีเลยว่าอันนี้ดี อันนี้ไม่ดี เขาไม่ตัดสินเลย เพราะทุกอย่างมันคือบวกและดีหมดเลยอ่ะ เขาไม่มีคุณสมบัติอะไรที่มันไม่ดีเลยอ่ะ เพราะเขาเป็นพลังงาน โลกเนี้ยมันเกิดจากพลังงานทั้งนั้นเลย มันสั่นสะเทือนอยู่ตลอดเวลา และไอ้ที่สั่นสะเทือนแล้วก็หมุนแกนโลกได้เนี่ย มันยิ่งใหญ่ขนาดนั้นน่ะ ก็คือความรัก ซึ่งเป็นพลังงานบวก พลังงานบวกคือรักเท่านั้น จิตวิญญาณของเราข้างในก็คือความรักนั่นเอง และมองทุกสิ่งเป็นเหมือนกันหมด ส่งพลังงานออกมาได้อย่างเดียวคือรักเท่านั้น เขาไม่รู้จักว่าเกลียดเป็นยังไง เขาไม่รู้จักว่าความไม่ดีเป็นยังไง ลองนึกถึงความมืดกับความสว่าง เออ มันเป็นสิ่งเดียวกันนะ สำหรับจิตวิญญาณข้างในที่เขารู้สึกอะ เพราะเขาจะรู้จักแต่สว่างเท่านั้น ลองนึกถึงว่าโลกนี้ถ้ามันไม่มีความมืดเลยอะ เราก็ไม่สามารถที่จะเรียกมันว่าความสว่าง เพราะว่าความสว่างมันตรงข้ามกับความมืด เรารับรู้มาตั้งแต่เด็ก แต่จิตวิญญาณข้างในเขารู้แค่ว่ามันมีแต่สว่างเท่านั้นน่ะ เขาไม่รู้จักมืด เขาเป็นเหมือนเด็กน้อยที่ไม่รับรู้โลกอะไรเลย รู้แค่ความดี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 อย่างเดียวเท่านั้นน่ะ แล้วเขาก็จะดึงดูดเป็นอยู่อย่างเดียว ก็คือความ ดี ความ อะไรที่มันดีๆทั้งหลายร่ำรวยอ่าถ้าเกิดสมมติว่า ความร่ำรวยคือความอยู่ในฝั่งดีแล้วความยากจนอยู่ในฝั่งไม่ดีเขาก็จะรู้จักแค่ความมั่งคั่งร่ำรวย ถ้าเกิด แสงสว่างมันตรงข้ามกับความมืดความมืดมันคือโอ้โหมันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันมืดมันมองอะไรไม่เห็นกับความสว่างเขาก็จะรู้จักแค่ความสว่างเหมือนกันนะข้างในมันก็คือสั่นสะเทือนเป็นความรักอย่างเดียวถ้ารักตรงข้ามกับเกลียด รักเป็นพลังงานบวกข้างในเราไม่รู้จักเกลียดไม่รู้จักกลัวไม่รู้จักพลังงานลบรู้จักแต่พลังงานบวกอย่างเดียวเท่านั้นและเขามีเอาไว้ทำอะไร มีเอาไว้หมุนแกนโลกไงเพราะพลังงานบวกเท่านั้นที่จะหมุนแกนโลกได้ แล้วทำไมต้องมีให้คนน่ะก็คนเป็นพลังงานที่สั่นสะเทือนเยอะที่สุดมากที่สุดและสามารถมีอำนาจทุกสิ่งทุกอย่าง แต่คุณสมบัติที่เราไม่มีก็คือ รู้หมดว่าใครคิดอะไรยังไง ถ้าคุยกับใครอยู่เนี่ยโหได้ยินหมดเลยและถ้าโลกนี้มันเป็นอย่างนั้นนะ มันก็คงจะดีเหมือนกันนะ <laughs> เพราะคนคงไม่กล้าที่จะนั่งคุยกันแล้วมาด่าในใจอะไรอย่างเงี้ยมัน เนาะไม่น่ารักหรือเปล่าถ้าเรามี relationship มีปฏิสัมพันธ์กับใครมีความสัมพันธ์กับใครพูดจากับใครคุยกับใคร เหมือนผูกพันธกรรมกันนะถ้าเกิดคุยแล้วไม่จบอะ เช่นเราไปด่าเขาในใจสมมติสมมติ ถ้าเราไปด่าเขาในใจเราก็ผูกพันธกรรมกับเขาแล้วเขาว่าไม่รู้เรื่องอะแต่เราผูกไปแล้ว มันก็มีความ ไม่ชอบคนนี้ไปละไม่มีแล้วความรักไม่ได้ปล่อยออกไปแล้ว เราใช้จิตสำนึกใช้ชีวิตแต่ถ้าเราใช้จิตวิญญาณใช้ชีวิตอะเรารู้อยู่แล้วนี่จิตวิญญาณอะไม่มีเรื่องลบ ยังไงก็ไม่ปล่อยลบอยู่แล้ว ปล่อยไป ก็ดึงดูดลบกลับเข้ามาอีกเงี้ยมันก็จะทำให้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้ามันมองทุกคนทุกอย่างมันเป็นเหมือนกันหมดอะ เป็นพี่น้องเราหมดอะหรือเป็นลูกเราหมดเลยก็ได้อะหรือว่าเป็นแม่เราหมดเลยก็ได้อะ เราก็จะมีความรู้สึกว่า รักเขาทุกคนเลยอะ เป็นพี่เป็นน้องกันอะ และสิ่งนี้มันเริ่มมาจากอะไร ทำไมถึงรักแบบนี้ได้วะ มันไม่ใช่ง่ายๆเลยนะ <laughs> มันก็ไต่มาอีก <laughs> ก็คือไม่ว่าจะทำอะไรถ้าอยากเป็นผู้เชี่ยวชาญและอยากเก่งอัลล่า การที่เราอยากจะเก่งอะไรสักอย่างเราก็จะต้องทำบ่อยๆบ่อยๆบ่อยแม้แต่พระพุทธเจ้ายังพูดเลยว่าการที่เราทำอะไรแล้วเนี่ยแล้วเราทำบ่อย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 อย่างนี้มันจะเกิดความคุ้นชิน พระเจ้ามีคนถามพุทธเจ้าว่า ตายแล้วไปไหนอ่า ตายแล้วพุทธเจ้าตอบว่าไปณที่ที่คุ้นชิน แล้วรู้อะไรไหม ว่าเราเนี่ยเราทุกคนเนี่ย ตายทุกวินาที <laughs> ความรู้สึกเกิดขึ้นมา ถ้าเราไม่ได้ใส่ใจอะไรมันเดี๋ยวมันก็ดับไป ความรู้สึกเกิดขึ้นมาใหม่อีกแล้ว ถ้าเราไม่คิดอะไรกับมันมันก็จะลวนลงไป เห็นไหมตายทุกวินาทีปะตายทุกวินาทีอ่ะเดี๋ยวยืดมันหน่อยก็ได้ตายทุกวันก็ได้ <laughs> จะได้เห็นเห็น ตายทุกวันยังไงวะ นอนหลับก็ไม่รู้เรื่องแล้วตายตายแล้วตื่นเช้ามาเกิดใหม่จ้า มันเป็นวันใหม่แล้ว ไอ้เรื่องวันเมื่อวานน่ะลืม ทำให้เหมือนเป็นชาติเราอะชาติภพเราอะเพราะเราเกิดมาปุ๊บเราก็จะถูกบนโลกนี้นะคนบนโลกดาวไกอาเราเนี่ยนะ <laughs> จะลืมเกิดมาปุ๊บจะลืมทุกอย่างเลย เห็นไหมจิตใต้สำนึกทำอะไรจิตใต้สำนึกไม่รู้หรอกว่าฉันชาติที่แล้วฉันทำอะไรมาโอ้โหถ้าเกิดรู้นะคงใส่หัวระเบิดทุกวันคงจะคิดถึงชาติไหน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 เยอะแยะมากมาย มันก็คงไม่สนุกเท่าไหร่อะนะ แต่จิตวิญญาณรู้ มันถึงกลายเป็นโอ้โหฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกนั่นไงพฤติกรรมของเราที่มันออกมาในทุกวันทุกวันทุกวันอ่ะมันก็คือ ชาติภพเก่าๆที่เราเคยเกิดมา ซึ่งมันจะมีบางชาติที่เราก็เกิดมาเป็นสัตว์ก็ได้นะเออเราถึงมีพฤติกรรมอะไรที่มันเป็นเหมือนสัตว์ได้ คนเนี่ยเป็นได้ทุกอย่างเห็นไหมเป็นสัตว์ยังได้เลย บางคนโหดร้ายเหมือน หมาจิ้งจอกกัดแทะเห็นไหม เป็นสัตว์ไหม พฤติกรรมเราเนี่ยมันเปรียบเทียบได้แล้วก็มองเห็นอ่ะกลับมาความรักกันดีกว่า <laughs> เราอะต้องรักตัวเราก่อนอ่าและความรักสี่ระดับอันนี้นะ ก็เอามาใช้กับตัวเองก่อนเริ่มต้นเริ่มต้น ฝึกหลักถูกปะฝึกฝนแล้วจะชำนาญ ก็มาใช้กับตัวเองนี่แหละ เอ้ยข้างในนี้นะ มันมีทั้งดี มีทั้งไม่ดีมีทั้งโหดร้ายมีทั้ง แย่มากมันมีสารพัดจะมีนิสัยเสียอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะต้องมีหมดอะ ทีนี้ เราจะรักตัวเอง ได้หมดได้ยังไงอะ รักไม่ใช่เห็นแก่ตัวนะจ๊ะ รักตัวเองคือรักทุกส่วนอะรัก ความดีงามของตัวเองด้วย รัก ความเลวร้ายของตัวเอง <laughs> รักให้หมดรักได้ไหมเออ เริ่มต้นจากรัก ตัวเองเพราะว่าความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยนะถ้ามีความสัมพันธ์กับตัวเองดีแล้วคุยจบนะทำอะไรมันก็มุ่งมั่นแล้วก็ไปโลดอยู่แล้ว เราแค่เป็นหนึ่งเดียวกับตัวเราก่อนจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะที่มีความ เออเหมือนทะเลาะกับตัวเองอะ <laughs> เหมือนคุยกับตัวเองไม่จบอะ เคลียร์ตัวเองไม่ได้เวลาไปปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นหรือพูดกับใครอย่างเงี้ย มันก็จบยากเหมือนกันเออ แต่ถ้ามันจบตรงนี้แล้วอะ เคลียร์กับตัวเองเรียบร้อยแล้วอะรู้สึกเออมันดีกับตัวเองอะรู้สึกดีกับตัวเองได้อะมันจะรู้สึกดีกับคนอื่นได้โดยปริยาย เพราะเราซ้อมไปแล้ว โดยที่เราไม่ต้องพยายามอะไรเลย อ่ะ อันนี้ไม่ต้องเชื่อข้าพเจ้า <laughs> แต่อยากให้ทุกคนไปลองทำเอา เพราะจากทฤษฎีจากหนังสือหลายๆเล่มจากประสบการณ์ที่ผ่านมาห้าสิบปีของข้าพเจ้า <laughs> มันคือเออจริงเออใช่ว่ะ ถ้าเรารักความทุเรศของเราเองได้อะเรายอมรับมันได้อะเราเห็นข้อดีของมันได้อะเราจะรักมันได้ เราให้อภัยมันได้ ในทุกวันเราจะบอกตัวเองอยู่เสมอว่าข้าพเจ้าคือจิตวิญญาณบริสุทธิ์ ก็คือจิตวิญญาณข้างในนี่แหละ ข้าพเจ้าไม่ใช่กายนี้ อาจจะดูเหมือนแบบเออแปลกๆนะ แต่เรา ใช้วิธีเนี้ยอยู่บนโลก อาศัยกายนี้อยู่ คนบนโลกเราชอบตอบแทนใช่ไหม เราก็ตอบแทนเขาด้วยการดูแลร่างนี้ดีๆ กินอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายอ่ะมีหลักมีหลักโภชนาการอะไรบ้างล่ะ จัดให้จัดให้ แต่ไม่เชื่อตาตัวเอง ไม่เชื่อจมูกตัวเอง ไม่เชื่อหูตัวเอง ถ้าไม่เอาเข้าไปแล้วผ่านจิต วิญญาณข้างในก่อน เพราะพอตาออกไปปุ๊บแล้วมันแบบว่าเร็วมากตัดสินเลยอะ ต้องรีบกลับมาที่จิตวิญญาณก่อนเลย เอ้ย อย่าเพิ่ง <laughs> ทำอะไรให้มันช้าลงอีกหน่อยเออ ปกตินี่โลกก็ช้าแล้วนะ แต่เราอะ อยู่บนโลกเนี่ยโชคดีนิดนึงก็คือเรายืดมันได้อีกเออ slow life อีก <laughs> คิดให้ช้าลงค่อยๆค่อยๆอย่าเพิ่งรีบตัดสินตาเห็นปุ๊บเอ้ย ไม่ดีเลยเดี๋ยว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 อย่าเพิ่ง อาจจะดีก็ได้นะอ่า นิดหนึ่ง มองให้รู้แค่มองมองสักแต่ว่ามอง ได้ยินสักแต่ว่าได้ยินอย่าเพิ่งไปตัดสินว่ามันดีหรือมันร้ายตัวอย่างหนวดเขาลุงลังมากเลยแล้วรถอะวิ่งผ่าน เขาพยายามจะโบกรถเพื่อที่จะไปกรุงเทพ สมมติทางนี้ไปกรุงเทพทางนี้ไปขึ้นดอยต่อ รถมันมาทางนี้แล้วก็ไม่รู้เลยว่าตรงไหนไปทางไหนชะลอชะลอชะลอพอเห็นหน้าปุ๊บโมโหหนวดเขาลุงลังแต่งตัวเหมือนคนเพี้ยนคนบ้า เร่งเครื่องวูดขึ้นไปเลย ขึ้นดอยต่อไปเลย พอคันที่สองมาปุ๊บชะลอเบรกเจ๊กรับเขา อย่างนี้ตาต้องเสียใจไหมว่าคันแรกไม่รับ มันคือการพลาดหรือการดีอะ ถ้าคันแรกดันใจดีรับล่ะเขาก็ได้ขึ้นดอยเขาไม่ได้กลับกรุงเทพเขาดิเห็นไหม ทุกอย่างมันถูกจัดเตรียมมาดีอยู่แล้ว ข้างในนะคุณสมบัติของมันเป็นพลังงานใช่ไหมแล้วมันเกิดมากี่ภพกี่ชาติแล้วว่าอายุมากมายขนาดไหนอะแรงสั่นสะเทือนย่อมมากกว่า เพราะฉะนั้นมันสั่นสะเทือนเป็นแต่เรื่องดีๆอยู่แล้วอะ แต่อีตัวนอกเนี่ย จิตสำนึกแล้วเนี่ย จะไปโอ้โหเอาอะไรไปฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกเพิ่มให้เขาช่วยสั่นสะเทือนบนบนบนอะไรไม่รู้ทุกวันเลยโอ้ยนู่นก็ไม่ดีไอ้นี่ก็ไม่ชอบไอ้นี่ก็ไม่น่ารักเจอหมดเลยอันนี้คนข้างในเขารักเรา เราบ่นมากๆเขาก็คิดว่าเราอะชอบ เขาก็เลยจึงสั่นสะเทือนแล้วก็เอามาให้เราเลย เพราะเขาไม่รู้หรอกว่าอะไรมันดีหรืออะไรมันไม่ดีอะ เขามีอำนาจคือเขาสั่นสะเทือน เก่งมากไง สั่นสะเทือนความรัก เพราะฉะนั้นทุกอย่างไม่ว่าเรื่องดีเรื่องไม่ดี ถ้าตัวนี้ปรารถนา ตัวนี้ทำให้ เนี่ยเจ๋งไหมเจ๋งไหมปรารถนาอะไรทำให้หมด เพราะฉะนั้นจะพูดอะไรอ่ะจะบ่นอะไรอ่ะคิดถึงใจคนข้างในด้วย <laughs> ว่า มันมีคุณสมบัตินั้นไหม มีคุณสมบัติอะไรบ้างมีแต่ความสว่างมีแต่ความดีมีแต่ความอุดมสมบูรณ์อ่ะแต่เราด้านไปอยากเป็นตัวนอก เป็นตัวที่มองเห็นปุ๊บตัดสินเห็นปุ๊บตัดสินแล้วถ้าวันไหนอารมณ์ไม่จอยล่ะคะเขียนคิ้วไม่เท่ากันล่ะคะอารมณ์ก็ไม่จอยค่ะวันนี้ฉันไม่สวยฉันอารมณ์ไม่จอยแล้ว เห็นอะไรก็จะบ่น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 ไปหมดอ่า ข้างในบอกโอเคได้จ้าจัดให้ สั่นสะเทือนให้เลย ด้วยความรัก เพราะฉะนั้นตัวนี้ ระวังนิด <laughs> อันนี้ระวังนิดอ่า อารมณ์ระวังนิดอ่าเพราะมันเป็นกาย ที่ ละเอียดขึ้นมากว่ากายหยาบข้างนอกนิดนึง มันก็ยังเป็นกายนี้อยู่ เพราะฉะนั้นการที่จะเป็นความรักได้นี่นะเธอ เราก็แค่เป็นจิตวิญญาณบริสุทธิ์ไปเลยเป็นความรักไปเลยเป็นหนึ่งเดียวกับตัวในไปเลย วันๆก็ slow life ไปสิ ถึงเวลารีบทำงานมือก็ปั่นไปเถอะแต่ ความคิดก็ slow life ไปนึกถึงคนข้างในเขาไว้ ว่าเขาอะมีคุณสมบัติดีๆอะไรบ้างเสมอ โดยไม่ปล่อยให้ตัวเองเป็นทาสของอัตตาคอยเห็นปุ๊บเอาอีกแล้วฉันโมโหมันอีกแล้วอย่างนี้ไม่โอเค มันไม่ได้สั่นสะเทือนความรัก ทุกสิ่งทุกอย่างเราอะ เราตัวนอกที่เป็นตัวมนุษย์ที่เกิดมาเป็นเจ้าของร่าง มีอำนาจ สามในสี่ส่วน สามารถสั่นสะเทือนบอกข้างในได้เขาได้ยินเราเสมอ เราล่ะ ได้ยินเขาไหม ทำไมไม่ได้ยินก็อยากย้ำทุกวันอ่ะอันเนี้ย ว่าเราจะทำยังไงให้เราได้ยินเสียงของจิตวิญญาณบริสุทธิ์ข้างในของเราอ่ะ เราต้องเงียบเสียงอ่ะ เงียบเสียงความคิดเงียบเสียงความรู้สึก อย่าโวยวายได้ไหมฮะเห็นแล้วก็เฉยไวอ่ะเป็นบ่ เห็นก็เห็นสิ จะไปชอบจะไปไม่ชอบมันทำไมล่ะ